สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราเริ่มต้นที่ไพ่ ฮารุออราโคนะคะ พลังงานไพ่ ท่านอาจจะติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่กำลังพยายามที่จะหลุดพ้นจากปัญหานั้นนะคะ อาจจะติดกับความรักก็ได้ ติดอยู่กับปัญหาที่มันยังแก้ไม่ได้ แต่ไพ่ขยายดีมากเป็นไพ่การเจริญเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงแปลว่าการเริ่มต้นจากความที่อาจจะมีปัญหาก่อน อาจจะค่อยๆแก้ไขกว่าจะสักเซส กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าที่จะพิสูจน์ตัวท่านเองให้คนอื่นเห็น ให้คนยอมรับนะไพ่ขึ้นว่าก่อสร้างนะคะ ท่านอาจจะเป็นการ คนที่ดูแลคนจำนวนมากในการก่อสร้างก็ได้ หรือทำอาชีพอื่นก็ได้ นะแต่รู้แต่ว่าท่านทำงานใหญ่ชิ้นใหญ่ๆได้ มันสักเซสมันประสบความสำเร็จมันมีผลงานนั่นเองนะคะ คนเรามันไม่ได้แปลว่าจะย่ำแย่หรือติดอยู่อย่างนี้ตลอดไปในชีวิต เราจะต้องมีช่วงที่ยิ่งใหญ่ช่วงที่มีความ สำเร็จช่วงที่สมบูรณ์พูนสุขในชีวิตคำว่าบ้านนะคะ ขออีกใบค่ะ ท่านจะเจออะไรอีกโอ้โหความรักที่อบอุ่นค่ะ อ้อมกอดแห่งรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อมกอดของแม่ของคนรักก็ได้นะ คนรักคือคู่สามีภรรยา นะคะท่านจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน ท่านจะเจอรักแท้และเขาอยู่กับท่านตลอดไป นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตแล้วนะคะ การเริ่มต้นจากความลำบากแต่บั้นปลายไม่มีความลำบากอีกเลยในชีวิตคุณนะคะ พร้อมสับทุกอย่างนะคะ โอเค ต่อด้วย ดวงความรักจากคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงคนมีคู่ชาวราศีกุมไพ่ออกมาสองใบอาจารย์เปิดเลยนะ ไพ่ขึ้นสามเหรียญแล้วก็สเตรนค่ะ คนมีคู่ท่านมีความสุขนะณตอนนี้เลยพลังงานบอกเลยว่ามีความสุข การร่วม มือกัน การทำกิจกรรมร่วมกัน ความเข้มแข็งและความมีที่แบบมีออร่าไพ่ใบนี้มีความเซ็กซี่มีความ หล่อมีความเท่มีความสวยมีความมีเสน่ห์อยู่ในตัวท่านเลยนะคะ พลังงานแฮงแมนความจริงจังและก็การทุ่มเทท่านจะเป็นคนความรับผิดชอบสูงทำอะไรจริงจังไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆหรือความรักก็เหมือนกันต่อให้จะมีปัญหาระหว่างทางท่านก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจไปจากคนนี้เลยหยุดอยู่ตรงนี้หยุดอยู่ที่เขากอดนะคะเสียเหรียญกอดเหรียญก็คือเขาเรียกว่าอ้อมกอดแห่งรักนั่นแหละเนี่ยระหว่างท่านกับเขาอ่ะที่มีต่อกัน จิตใจอาจจะส่งพลังงานถึงกัน นะคะเป็นภาพคนเล่นว่าวที่ ล่องลอยไปใน อากาศ สื่อเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลดวงดาว ที่สุกสกาวบนท้องฟ้านั่นแหละจิตใจท่านก็แบบ มันไปถึงจุดนั้นเพราะว่าอะไรคนที่มีความฝันนะคะ ความฝันเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจอะนะที่ทำให้คุณสร้างผลงานได้หลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านของ เอ่อการถ่ายทอดให้คนอื่นและก็ด้านสร้างตัวเองให้เกิดความมั่นคงค่ะเพราะไพ่สี่เหรียญยังไงก็แปลว่าความมั่นคงนะคะเพราะมีบ้านอยู่ฉากหลังหลายหลังเลยนั่นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นด้วย พละกำลังของคุณด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถของคุณนะคะ ถ้าเป็นความรักอาจารย์มองก็เข้าใจกันอยู่นะแต่อาจจะ ห่างไกลกันเพราะเรื่องงานก็ได้ ตอนนี้คนของคุณอาจจะไปทำงานไกล ไกลจากคุณก็ได้นะคะเนี่ยไกลจริงๆด้วยแปดถ้วยเนี่ยเขาคนนั้นน่ะก็คิดถึงคุณเนี่ย เนี่ยอาจจะแปลว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมาคิดถึงคุณเหมือนกันเนี่ยก็อยากกลับมาเร็วๆยิ่งถ้าใครเป็นครอบครัวสามีภรรยาเขาก็ยิ่งอยากกลับมาหาคุณอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาโดยเฉพาะใครมีลูกอย่างเงี้ยนะคะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณเสมอเห็นไหม เก้าไม้ไม่ไปไหนเก้าดาบก็ไม่ไปไหนค่ะ เนี่ยอยู่ที่คุณจริงๆแปดเหรียญเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อใครเพื่อคุณ ไม่ต้องไปลังเลแล้วนะคะขอพลังงานไพ่สรุปอีกสักห้าใบค่ะ สรุปความสัมพันธ์คุณกับคนคนนี้นะคะ เฉลิมฉลอง ห้าถ้วย ห้าเหรียญ อาจจะมีบางประเด็นแล้วล่ะแบบนี้นะคะแต่นั่นแหละอาจารย์มองว่าไม่มีใครที่จะ เอ่อ สามารถได้หัวใจคนของคุณไปได้หรอกถึงแม้ว่าในช่วงที่ไกลกันนะคะ เพราะคุณอาจจะทำงานคนละที่เนาะ The Fool เก้าเหรียญแต่คนคนนี้จะไปโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินและเรื่องผลประโยชน์อาจจะมีคนพยายามเข้าหาเขา อ่าแต่เขาไม่สนใจ เพราะเขาอะใจเขาอยู่ที่คุณน่ะ ห้าถ้วยห้าเหรียญน่ะใจเขาอยู่ที่คุณเท่านั้นไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างกันไกลแค่ไหน ใจก็รักและผูกพัน นะคะเขาจึงไม่ไม่วุ่นวายไม่สนใจใคร มันมีคนเข้าหาแต่เขาไม่สนใจคนเข้าหาในเมื่อเขาเรียกว่าตบมือข้างข้างเดียวไม่ดังนั่นแหละคือคือมันก็ไม่ดังเพราะเขาไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบนั่นเองอาจารย์ขอเพิ่มอีกห้าใบเลยค่ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาค่ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง ราชินีพระจันทร์นะคะ เนี่ยเกี่ยวก้อยกันแล้วค่ะเกี่ยวมือ ความสัมพันธ์ที่ดึงดูดเข้าหากันความมั่นอกมั่นใจในรักแท้ค่ะ สองถ้วยต้องบอกว่ารักแท้ ไม่มีปัญหาอะไรที่จะมาแบบ แยกคุณให้ให้ออกจากกันได้หรอกพวกคุณเป็นคู่กัน Wheel of Fortune น่ะ อ่า ปัญหาที่เข้ามามันก็แค่ บททดสอบ ความรักความมั่นคง ในที่สุดพวกคุณก็ผ่านแหละ นะคะเพราะยังไงก็ยังอยู่ด้วยกัน ขอไพ่ ข้อความจากเขาผ่านไพ่นะคะ ข้อความ จากเขาผ่านไพ่ค่ะไพ่บอกว่ายังไง อ่าทุกคืนฉันฝันว่าเราได้อยู่ด้วยกันว้าว เขาเนี่ยอาจารย์นึกบอกนะเขาจะหลับจะนอนก็ฝันถึงคุณแหละ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณเนี่ยอยากโทรอยาก คุยอะนะคะ เพราะแรงดึงดูดจากคุณนั่นแหละ เขาจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ เน้นปรารถนานะคะเขาบอกว่าปรารถนาให้เราได้อยู่ด้วยกันได้สมหวัง นั่นคือสิ่งที่เขาจะบอก มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันที่เขาก็ไม่สามารถบอกคุณได้ทั้งหมดเขาบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เขาก็อยากรู้นะคุณคิดอะไรอยู่คิดถึงเขาบ้างไหมเออเขาก็พูดประมาณนี้นะจ๊ะโอเคมาต่อด้วยไพ่ Romance Angel ค่ะ Past Life Relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาจับ เหมือน พยายามทำให้มัน มี passion ที่มีความสุขอะนะคะเขาจะให้คุณรู้ว่าเขาปรารถนาในตัวคุณขนาดไหนอะนะ แล้วก็เขามองว่าคุณกับเขาเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนก็ได้และเขามั่นใจแล้วคุณคือรักแท้ true love คุณเป็นรักที่เขาปรารถนา คุณมีความน่ารักทำให้เขาสนใจ เขาไม่อยากให้คุณต้องอยู่ในความทุกข์เวลามีปัญหาอะไรเขาจะเข้าไปดูแลค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะโอเคต่อด้วยดวงคนโสดค่ะค่ะ Temperance Lover สามเหรียญ เด็กถือเหรียญ เก้าไม้ อ่าคนโสดปักนี้อาจารย์ว่าคุณต้องได้ข่าวดีแน่นอน Lover ขึ้นมาเราก็รู้แล้วว่าจะต้องมีความรักเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะรู้จักกันเพราะเรื่องของการเดินทางหรือการติดต่อในเรื่องของงาน นะคะได้เรียนรู้กันเรื่องงานอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ รู้จักเพราะงานนี่สูงจริงเก้าไม้นะคะ เขาอาจเป็นลูกค้าคุณหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้อืมนะคะอาจจะประมาณนั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวราศีธนูชาวเมถุนก็ได้นะคะ หรือธาตุไฟธาตุดินก็ได้นะคะที่ขึ้นเนาะโอเค คนนี้เข้ามา ประทับใจคุณแน่นอน เก้าเหรียญคุณมีความรู้สึกแบบ เขาจะมา เหมือนลบรอยแผลใจต่างๆนานาในอดีตที่คุณเคยเจ็บปวด คนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันยังมีอีกหลายๆด้านที่ คุณยังไม่ได้รู้มันทั้งหมดเขาจะเข้ามาเติมในส่วนที่มันขาดทำให้คุณรู้ว่ามันมีอะไรที่เรียนรู้อีกเยอะ เขาเป็นคนน่ารักนะคะเขาเป็นคนที่โชคชะตาผลักดันมาให้เจอคุณแหละ สี่ถ้วยคุณไม่ต้องกังวลนะคะ คนคนนี้ Emperor อาจจะอายุมากกว่าคุณ แต่เขามีหน้าที่การงานดีมีฐานะเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนมีความเด็ดขาดนะคะเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ แล้วคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังความรักมาเหมือนกันค่ะอาจจะมีอดีตที่เจ็บปวดมากๆเหมือนกันค่ะ เจ็ดไม้แต่ตอนนี้เขาน่าจะ โอเคมากในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะเขามีความมั่นคง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาตัดสินใจเลือกคบใคร เขาก็จะไม่เปลี่ยนใจเขาก็ จะหยุดอยู่ตรงนี้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่รับผิดชอบสูงค่ะแบกอะไรไว้บนบ่านี่แหละเพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามา อาจารย์ว่าคุณเรียนรู้และเปิดใจได้นะคะแต่มันก็ไม่ได้ได้ขึ้นถึงขั้นแบบ เอ่อตกลงปรงใจลงเอยทันทีในปักนี้นะคะคนโสดนะก็ยังแค่เหมือนเข้ามาแล้วอย่างน้อยได้เรียนรู้กันได้รู้จักกันประมาณนั้นเองนะคะ อืมโอเคขอเพิ่มด้วยไพ่มิราโคนะคะ อ๋อ ดีมากเลยค่ะ ในที่สุดแล้วอาจารย์มองนี่ไง คนเราบางครั้งมันใช้เวลาไพ่ขึ้นรักแท้ to love แล้วก็การเดินทาง travel ซึ่งเดินสองคนเนี่ย เห็นไหมไปไปเป็นคู่ก็แปลว่า คนเนี้ยในที่สุดแล้วเรียนรู้กันไปสักสักระยะจะตกลงปรงใจเป็นคนรักได้ เพราะเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยทีเนี้ยนะคะ เมื่อรักแล้วอ่ะนะทุกอย่างก็ยอมทำได้นะ อืม ยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อคนคนนั้นนั่นแหละนะคะ เพราะเขาไม่ต้องการเสียคุณไปด้วยทีเนี้ยเขาก็จะผูกพันกับคุณนะคะ และจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันสู่จุดที่สูงสุดของชีวิตระหว่างคุณกับเขาที่จะมีร่วมกันนะคะ โอเค ขอให้คนโสดและคนมีคู่ชาวราศีกุมและท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ